สวัสดีค่ะ คงป่วยใช่ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล แฟนคลับครูวินใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ป่วยครับ แต่ว่าพรุ่งนี้มีทำงานตอนเช้านะคะ พี่นิกกี้ดูแลไหม เออเอออ้าวไหวไหมนี่ พี่นิกกี้ทำงานอยู่ค่ะ ไหวค่ะไหว เดี๋ยวจะไปนอนแล้วค่ะ สวัสดีครับ กินแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณสิบห้านาทีก็ ไปนอนแล้ว คือพอมันนอนพักแล้วมันว่างไงทุกคนมันมันเหงา มันว้าวุ่น มันก็เลยสักแบบสิบนาที คือเมื่อคืนเราหลับเร็วมากตั้งแต่แบบว่าสี่ทุ่มครึ่งอะ ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่ามีไอมีน้ำมูกนิดหน่อย โชว์เล็บหน่อย นี่ค่ะ ว้าวุ่นใช่ ไม่ยาวค่ะ คืนนี้ไม่ยาว หายไวๆได้นั่งเล่นเกมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ พี่ต่อส่งจอยกับเครื่องมาให้รันด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปฝึกเล่นนะคะ ขอบคุณที่ส่งมาให้นะคะ หายไวๆครับ ได้ค่ะ คือรันอะตอนนี้งกงานมากอยากจะแต่จริงๆวันนี้ก็ทำงานด้วยนะหนึ่งตัว ยาย้อมผม งกงานมากอยากจะแบบว่า รับรับทุกตัว รับไม่สนลูกใคร เก็บตังค์เพราะว่า เดี๋ยวต้องตัดชุดบัลเล่สองชุด แล้วก็จะแบบมีแรงแรงบันดาลใจในการเก็บเงินเพราะว่า โทรศัพท์เริ่มเจ๊งแล้วค่ะสปอนเซอร์โทรศัพท์เข้าได้ <laughs> อยากได้ iPhone สิบหกค่ะ
เมื่อกี้น้องรันเข้ามาห้องคือน้องรันไม่ล็อกประตูเลยค่ะ
จริงเหรอหนูไม่ได้ล็อกประตูเหรอ
ใช่
ลืมล็อกประตู พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ ค้างค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่จะแบบว่ามีแรงบันดาลใจทำงานว่าใช้เงินเยอะก็ต้องทำงานให้เก่งด้วย ป่วยแต่ยังหน้าใสเพราะว่าใส่ฟิลเตอร์ค่ะ นอนกับแม่เหรอคะใช่ค่ะ
อืม
พรุ่งนี้ถ่ายงานตอนเช้าแล้วก็ ต้องมีช่างมีช่างมาด้วยที่บ้านไม่ค่อยสะดวกถ้าแบบเช้ามาก <coughs> ได้ค่ะรับทุกงานค่ะรับไม่สนลูกใครพอดีเป็นคนเป็นคนงกเงิน
งกเลยค่ะงก
ไม่ได้งกเงินหรอกค่ะงกงาน ประมาณ สี่ทุ่มนิดๆไปนอนเร็ว ได้ค่ะ พรุ่งนี้ไม่ได้สอนค่ะเพราะว่ามีไปทำงานถ่ายโฟโต้ที่ ของคณะค่ะถ่ายจบ ไว้ใช้ทำงานจบ น้องถ่าย เอ็ม วี ยังครับ ถ่าย เอ็ม วี อะไรเหรอคะ
ของเพลงตัวเองไง
อ๋อของเพลงหนูเหรอยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ <laughs> ไม่มีเวลาเลยอะทุกคนทำไงดีอะ พี่นิกกี้บอกว่าทำซ่า ซ่าตรงไหนอะ เอฟ ซี นายน้อย ไม่ซ่าไม่ใช่โซไม่ใช่โซดาจะซ่าได้ไง จริงค่ะ พี่ไมโครเวฟใครคือพี่ไมโครเวฟค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
แวะมาตลอดครับคุณนิกกี้
ใช่ค่ะ
โอ้เขาน่าจะไถไอจีเบื่อๆมาคะเลยเข้ามา
เออล็อบบี้ตรงไหนนะคะ อ๋อโอเคค่ะ
พ่อหนุ่มไมโครเวฟมาแล้วตีกอล์ฟครับได้โชกุน แต่ว่ารอก่อนนะเพราะว่ายังไม่ว่างจะไปตีเลยอะตีเหมือนกันไม่ได้ตีมาครึ่งเดือนครึ่งปีจะปีหนึ่งแล้วมั้ง
ร้านเขาบอกว่าอยู่ตรงไอ้เนี่ย ของมาส่ง ตรงล็อบบี้อะไรไม่รู้
ก็ต้องลงไปเอาเหรอ
อืม
โอเคค่ะ เขาน่าจะไปแล้วมั้งคะทุกคน ไปไดฟ์กอล์ฟก่อนออกแล้วโอ้ ใช่ต้องหาเวลาไปไดฟ์ก่อนเลยอันดับแรก ตีแบดครับ โอ้โห เอาจริงๆนะอยากทำทุกอย่างแหละ แต่ว่า สิ่งที่อยากทำที่สุดคือ อยากนอน <laughs> หนูบอกว่าอยากทำทุกอย่างแหละ แต่สิ่งที่อยากทำที่สุดคืออยากนอน <laughs> อยากนอน พี่ไมโครเวฟมา พี่นิกกี้เหรอ พี่ไมโครเวฟเนี่ย พี่ปทุม อ่า ยังอยู่ นอนไหมไม่นอนค่ะ คนดูเยอะจังพ่อหนุ่มไมโครเวฟ เป็ดปักกิ่งยังไม่ได้กินเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงลดน้ำหนัก ไหนเม้นไหนอะ อ๋อ นี่ไง ตัวจริงอบอุ่น อบอุ่นจริงค่ะ อบอุ่นมาก อบอุ่น เขาเป็นคนอบอุ่นนะ เขาเป็นคนแบบใส่ใจคนรอบข้าง เขาน่ารัก คือหนูตอนแรกหนูไม่เห็นเป็นพี่นิกกี้นะ แสดงว่ามันดันเร็ว ฉายาอาจจะเยอะไปหน่อย ใช่ ตอนนี้หนู ตอนนี้หนูเห็นเขามีตั้งแต่เข้ามาก็คืออะไรนะคะ นายน้อย พี่มาศ พี่ปทุม อันนี้เขาคิดเอง แล้วก็พ่อไมโครเวฟใช่ไหมคะ พ่อไมโครเวฟ แต่พ่อไมโครเวฟนี่น่ารักสุดนะ พี่มาศก็เข้ากับเขาอยู่ อันนี้เมาส์เขานี่เขาอยู่ไหมเนี่ย ตัวจริงเสียงดังมากไหม ก็ไม่ค่อยเสียงดังค่ะ สัมภาษณ์ออกข่าวว่าอยากเป็นคนอบอุ่น เขาก็เป็นอยู่แล้ว รันสาวไมโครเวฟ เพลงอะไรนะ เพลงไมโครเวฟเดี๋ยวมันร้องว่าอะไรนะ ไอเนี้ย คนหรือไมโครเวฟ ไม่ใช่นั่นมันเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงไม่ใช่ จำเนื้อไม่ได้อ่ะ ขอเนื้อหน่อยได้ไหมคะ ตัวจริงน้องรันตัวเล็กมากแค่ไหน โห หนูก็ตัวไม่เล็กนะ นี่ไง นี่ไง <coughs> นี่ไง คนหรือไมโครเวฟร้องไงอ่ะ อ๋อ อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เอ้ย
รู้ว่าเธอเป็นใคร
<laughs> ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร คนหรือไมโครเวฟ อุ่นใจไม่เคยจะหมด เธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อะไรนะ อยากอยู่
จะอยู่ใกล้
ใกล้ๆอ๋อ
เธอนาน
อยากอยู่ใกล้ๆเธอนานๆ พี่ปินตัวจริงตัวเล็กมากพี่ต่อบอก พี่ต่อจำหนูไม่ได้ วันที่ยี่สิบแปดร้องกี่เพลงน่าจะสองถึงสามค่ะ Let's go to Y bar หนูอยากไปมากคือแต่ว่า <sighs> หนูไม่ว่างเลยอ่ะพี่ปิ่น หนูขอเวลาเดือนเดือนนี้ก่อน แล้วจะเดือนหน้าหนูจะว่างให้เลย สามผ่านพรุ่งนี้มีคลิปไหม พรุ่งนี้วันอะไรอะคะพฤหัสไม่น่าจะมีนะคะ ไปค่ะอาทิตย์หน้าไป น้องรันร้องเพลงให้ฟังหน่อย อ่ะเดี๋ยวเอาเพลงไมโครเวฟแล้วกัน
อืม
อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครก็เลยไมโครเวฟ อุ่นใจไม่เคยจะหมด เธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ จำเนื้อแม่นแล้ว ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไป อยู่ทำไม เธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่อยากมีใคร ที่เออเธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่อยากมีใคร เธอพูดว่าเป็นแบบนี้มันดีแค่ไหน ไม่ต้องแปลกใจเธอเห็นเธอกับใคร เขาก็แค่เพื่อนกัน ที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น ก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะ have some fun ไม่รู้สนุกไหม ไปเล่นที่อื่นไป ไปไกลๆ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไป อยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงต้องพอเสีย <coughs> ฉันก็คงต้องพอเสียที เธอจะไม่แหบมากร้องแต่เพลงนี้เพราะว่าชอบเพลงนี้อ่ะลองร้องเพลงนี้ หนูอะอยากให้พี่นิกกี้ทำเพลง On Air เป็นเวอร์ชั่นแบบอะคูสติกช้าๆโอ้ยอะไรนะ ขึ้นต้นว่าอะไรนะ อ๋อ โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนเธอ มาเป็นคู่ใจ ได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ มันอ่อนแอ ร้องแล้วเป็นพี่ไมโครเวฟเลย พี่นิกกี้ร้องแล้วจะเป็นพี่ไมโครเวฟเลย ไมโครเวฟฟัง ดีอยู่นะใช่ไหมคะแชร์ให้เขาทำเร็วร้องเพลงนี้ได้ค่ะเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ ล็อกบักขันชั่วหน่อย บักขันชั่ว <laughs> เราไม่เป็นอ่ะ บักคนชั่ว คนทำไงก็ไม่ใช่ จะพูดอะไร ก็ไม่เข้าตาเหรอ เพลงนี้มันลอยมา <coughs> อ่านเม้นเขาหน่อยข้างบนแม่หนูอ่านแล้วนี่ไง มีอีกเหรอ ใช่นี่ไงบอกเชียร์หนูเชียร์ให้เขาทำช้าๆอยู่เนี่ยบอกเลย TikTok ชอบ ชอบเลย พี่ต่อบอกว่างี้ต้องดูโอแล้ว ให้เขาโซโล่เลย ไม่ใช่คนละเพลงแล้วครับ คนละเพลงเหรอแล้วมันร้องยังไงอ่ะขอไปฝึกก่อนได้ไหม พี่พี่นิกกี้ต้องฝึกร้องเพลงนี้อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน เพลงนี้
อ๋อนี่ไงเนื้อมา รับคนชั่วจังอายมันไม่ยาวพอที่เป็น
บักคนชั่วจังอายมันแม่แม่แม่เปิดเหนือให้แล้วกัน บักคนชั่วจังอายอะไรนะแม่
มันอะไรไม่รู้ วันนั้นเพลงที่เป็นตอนไปนั่งกินส้มตำไง
อ๋อคือเพลงที่หนูไปกินส้มตำแล้วมันก็มีเพลงนี้ด้วยแต่ว่าหนูร้องไม่เป็น ไม่ต้องฝืนพี่ชนะประกวดร้องเพลงไม่ต้องฝึกพี่ชนะพี่ประกวดร้องเพลงมา จ้า บี ทู บี เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ไม่รู้
อะไรนะวงเขาอะ
วงพี่นิกกี้เหรอ
บี โอ ไม่ใช่
บี โอ วาย
เออ บี โอ วาย หนูอยากกินหมูหันน่ะ คุณแม่ร้องตรงคีย์นะเอ้า ไหนคนดูเยอะพี่นิกอ๋อนี่ไงไม่ต้องฝืนพี่ชนะประกวดร้องเพลง คนทำเออ คน คนไม่ใช่ทำไงก็ไม่ชอบจะพูดอะไรก็ไม่ L G B O Y
เอา
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
โหมาเต็มเลย
บี โอ วาย
จบแล้ว
อ้าว พี่นิกกี้ไม่ได้อยู่วงเดียวกับพี่เมาส์เหรอ ก็เห็นพูด บี โอ วาย
จบแล้ว
หรือ <laughs> หนูเจอพี่เมาส์บ่อยกว่าพี่นิกกี้อีกเอาจริงๆ <laughs> หนูเจอพี่เมาส์ทุกอาทิตย์อะเอางี้ดีกว่า <coughs> ไอเลว <laughs> อ๋อเหรอ นักร้องญี่ปุ่น คนละวงเอาตายแล้ว ทำไงอะ
อ๋อเขาเป็นดูโอพี่น้อง
ก็ทำเพลงดู ไง แต่วงคือ บี โอ วาย คือเป็นวงสามคน หนูจำได้ไง
ไม่ใช่
แล้วใครพูดหนูยังจำได้แบบยังจำได้เลยว่าเขาทำวง สวัสดีค่ะ พี่เขาอยู่วง ไอ ซี ยู วงอะไรอะ สี่คน ใครบ้าง รักเกิดในตลาดสดหรือเปล่า ไม่เคยค่ะ รันเคยดูเรื่องนี้ที่พี่นิกกี้เล่นกับพี่ไมค์ พี่ไมค์ พี่ไมค์ที่ เอ้ย ไม่ใช่พี่นิกกี้นะพี่ไมค์เล่นกับ เล่นกับพี่ชายพี่มุก แต่เหมือน เหมือนมีพี่นิกกี้นะ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่แล้ว หนูจำผิด
บี โอ วาย มีสี่คนมีพี่ เจโอพี่เมาส์พี่เจพี่เต็งหนึ่ง
อ๋อ ห้อง ไอ ซี ยู
ไม่มีพี่
อ้าว ไม่มีพี่นิกกี้หรอ
ไม่มี
หนูเบลอ หนู หนูไม่สบายอะหนูปวดหัว เดี๋ยวหนูเพิ่มให้คนนึงไงเป็นห้าคนอยู่วง
มั่วตลอด
หนูสายมั่วอยู่แล้ว
ประกวด แอล จี
ลาลันจำไม่ได้ ใครบอกหนูจำไม่ได้หนูแค่พูดผิด พี่เขาเป็นพิธีกร คือพี่นิกกี้เป็นพิธีกรหลายรายการมาก ก็คือพูดวันนี้ก็ไม่หมดหรอก เขาเก่งรอบด้านเนี่ยเขาหายงอนแล้ว เดี๋ยวเขาจะหายงอนแล้ว เคยฟังที่เขาร้องเพลงญี่ปุ่นยัง ไม่เคย แฟนพันธุ์แท้ปะเนี่ย
ทำไมต้องทำ ทำไมอ่านแล้วมันต้องมี
เออ ร้านถ่าย ติ๊กต็อก กับพี่คนดูเท่าไหร่ล่ะ ล้าน ล้านเลย ถ่ายกับคนดังไง
แอล จี สตาร์ทาเลนต์
ถ้าไม่ถ่ายกับพี่นิกกี้ก็ไม่มีหรอกล้านหนึ่ง นี่ทุกคน รันจะได้ไปถ่าย เอ็ม วี ด้วยนะ ต้องขอบคุณพี่นิกกี้เลย พี่นิกกี้แฟนคลับบอกว่าฝากอ่าน ดี เอ็ม หน่อย เขาอาจจะอ่านไม่หมดค่ะ เพราะว่า โอ้ย เพราะว่าเขาดังมาก ลำยองเรตติ้งยี่สิบ อ๋อ แต่ลำยอง ลำ ลำ เอ่อ ลำยอง รันดู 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 แย่งเป็ด รันดู อยากกินเป็ดกิ่ง รันดู รันดู ทุกคนรอติดตามนะคะ สุดยอดจัดรอดู เอ็ม วี ขอบคุณค่ะพี่ต่อ เห็นนิกกี้งาน จี เอ็ม เอ็ม ยังหล่อมาก เขาหล่อทุกวันค่ะ ยอดที่ดังๆอ่ะหลานพี่ หนูที่ที่ตอนนี้งานเยอะๆก็เพราะว่าเป็นน้องพี่นิกกี้เนี่ยแหละ ดังเลย เรื่องเดียวคุยทั้งชาติครับ <laughs> เขามาสายเป็นพิธีกร
เขาปลูกขิงอะไร
เขาแล้วที่บ้านเขาปลูกขิงเป็นไร่อยู่แล้ว ทุกคนก็รู้ดี
เจ้าของพระรองดีเจพูดพระรองจริงเลย
พุทธดีเจดีเจพุทธตึกแดงรุ่นแรกอะเมื่อก่อนพระรองพี่พระเอกจริงเหรอ โห มันจะเกินไปแล้วนะพี่นิกกี้ มันจะเก่งเกินไปแล้ว เหรอ ใช่ เปิดร้านขายโจ๊กได้เลยขิงเยอะมาก เพื่อนรักพี่มาริโอคือนายน้อยนะ บอกไว้เฉยๆ โห ใช่แต่เขาดังมากเลยตอนนี้ งาน